การได้แชมป์เป็นเรื่องยาก แต่การรักษาแชมป์ ยากยิ่งกว่า คำกล่าวนี้คงไม่เกินจริง หากกล่าวถึงทีมแกะสลักหิมะนานาชาติที่สร้างปรากฏการณ์ให้คนไทยทั้งประเทศได้จดจำมากที่สุด คนต้องยกให้ทีมแกะสลักหิมะนานาชาติจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำโดยครูพิสิทธิ์อู่สิริกุลพาณิชย์ ครูผู้ดูแลทีมแข่งขัน และครูสุรชาติพลศักดิ์ ครูผู้ควบคุมการฝึกซ้อมและแข่งขัน นำเยาวชนคนสร้างชาติ ที่สร้างความน่าทึ่งและความประทับใจ โดยการคว้าชัยชนะสุดยอด ได้รับรางวัล Top Grade Award ทีมที่มีคะแนนรวมสูงสุดจาก ห้าสิบเจ็ด ทีม สิบห้า ประเทศทั่วโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยผลงาน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ที่นำแนวคิดหลักที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย เดินตามรอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า สามารถสร้างประวัติศาสตร์ นำรางวัลคะแนนรวมสูงสุดกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศได้สำเร็จ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การแข่งขันครั้งที่สอง ทีมจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ด้วยการนำแนวคิดจากป่าหิมพานต์มาเป็นแนวคิดในการออกแบบ ในชื่อผลงานที่ว่า อาชา ปักษา มัจฉา วารี แชมป์เก่ายังวาดลวดลายได้สวยงาม สวยสมดีกรีแชมป์ด้วยการคว้ารางวัลเกียรติยศ ได้แก่รางวัลชนะเลิศ First Prize และรางวัล Best Technique Award รางวัลทักษะฝีมือใช้เทคนิคการแกะสลักยอดเยี่ยม มากระทั่งครั้งที่สามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำเสนอผลงานที่ชื่อว่า มิตรภาพเหนือกาลเวลา สามารถคว้ารางวัลที่สองในการแข่งขันจาก ห้าสิบห้า ทีม ทั่วโลก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้อนรับศักราชใหม่อีกครั้งเข้าสู่ปีที่สี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำผลงานที่ชื่อพลังแห่งความสามัคคี Unity is Strength สามารถคว้ารางวัลที่สองมาฝากคนไทยอีกครั้ง กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดคิดมาก่อน โดยโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รูปแบบการแข่งขันจึงเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบการแข่งขันออนไลน์วิถีใหม่ โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำโมเดลจำลองเข้าร่วมการแข่งขันในปีนั้น ด้วยผลงานที่ชื่อว่า มหัศจรรย์พลังลักษณ์สร้างโลก สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการแข่งขัน ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ยังคงแข่งขันในรูปแบบออนไลน์เช่นเดิม วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในผลงานที่ชื่อว่าก้าวฝ่าวิกฤตสู่ความฝันแห่งอนาคต และปิดฉากการแข่งขันในรูปแบบออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากผลงานที่ชื่อว่าเยาวชนอนาคต จนในที่สุด การก้าวย่างสู่ศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งนี้ และก้าวสู่ปีที่ แปดสิบเก้า ของการก่อตั้งสถานศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้ถือฤกษ์งามยามดี ฟอร์มทีม พร้อมแล้วสู่การหวนกลับมาสู้ศึกในสนามการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติอีกครั้งสู่ปีที่ แปด ของการเข้าร่วมการแข่งขัน และครั้งนี้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้ส่งนักเรียน ปวช สอง สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ ได้แก่นางสาวฐานวดี หันสาพันธ์ นางสาวกมลชนกสุทธิคุณ นายเตวิทพสุทธิ์พุทธสลา และนายณัชพลยาวงศ์ มีครูพิสิทธิ์อุ่นศิริกุลพาณิชย์ หัวหน้าแผนกวิชาการออกแบบ ครูผู้ดูแลทีมแข่งขัน นายสุรชาติพรศักดิ์ หัวหน้าแผนกวิชาวิจิตรศิลป์ ครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมการแข่งขัน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นำโดยนางสาวระดาภาแสวงทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นายสุรศักดิ์คำมั่น รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และนายกิติพงษ์จันงาม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ร่วมเดินทางประสานงานและให้กำลังใจ ณ ขอบสนามการแข่งขันการแกะสลักหิมะนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ เมืองฮาร์บิน สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ในนามตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โดยผลงานที่เข้าร่วมแข่งขันชื่อว่ามรดกแห่งบรรพกาล จุดประกายฝันใต้เงาหิมะ ด้วยการนำแนวคิดเสนอพลังมรดกบรรพกาลด้วยคุณธรรมและความอุดมสมบูรณ์ ผ่านสัญลักษณ์ของพระแม่โพสพและกวนอู ซึ่งหลอมรวมเป็นรากฐานแห่งความมั่นคง จุดประกายความฝัน และพลังสร้างสรรค์ใหม่ ถ่ายทอดผ่านการเคลื่อนไหวของปลากัดไทยจีน ที่สื่อถึงแรงผลักดันและชีวิตชีวา โดยรวงข้าว แทนความอุดมสมบูรณ์ และหางนกยูง แทนความรุ่งเรือง ทั้งหมดอยู่ภายใต้แนวคิด ความฝันใต้เงาหิมะ อันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความบริสุทธิ์ และความหวังในการสร้างอนาคตจากคุณค่า อันทรงคุณค่าของอดีต ถ่ายทอดออกมาเป็นความงดงามบนก้อนหิมะด้วยความสูง สาม เมตร ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นับเป็นความท้าทายและเป็นอีกก้าวสำคัญของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี และของอาชีวะไทย ในการยกระดับศักยภาพของผู้เรียน สร้างชื่อเสียงให้แก่สถานศึกษาและประเทศไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย สู่เวทีนานาชาติอย่างภาคภูมิ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี อดีตแชมป์หิมะนานาชาติ ที่โลกได้จดจำและจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา จะกลับมาผงาดบนเวทีโลก สร้างผลงานน่าทึ่งและความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องรอชมผลงานกันต่อไป จึงขอเรียนเชิญ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์ แรงใจ ให้กับทีมอาชีวะไทย จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ให้สามารถพิชิตอุปสรรค คว้าชัยชนะมาฝากคนไทยได้สำเร็จบนเวทีโลกอีกครั้ง เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ทีมแกะสลักหิมะนานาชาติ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี